อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มีเนื้อที่ 1,830,000 กว่าไร่ ที่เราเห็นทะเลหมอกเมื่อเช้าอ่ะ มันไม่ใช่หมอกที่เกิดจากฝนตกนะ ความชื้นของลำธารของดินของต้นไม้มันจะคายไอน้ำออกมา มันคือป่าดิบชื้นหรือป่าดิบฝน
ทางขึ้นค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่พอขึ้นมาทุกอย่างหายหมดเลย มันว้าวว้าวไปหมด ไม่ว่ารูปถ่ายจะสวยขนาดไหนนะ ไม่เท่าตาเห็น จริงๆจริง
จริงจริง
ๆ มันขนลุกไปหมดเลยมันแบบมันว้าวแบบน้ำตาคลออะอย่างนั้นจริงๆฮะมันสวยมาก
ได้สบตากับข้างแว่นไหมล่ะ
ใช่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 ได้สบตากับข้างแว่นด้วย
ใช่ป่ะ ก็เนี่ยครับก็สิ่งที่ธรรมชาติจะให้เราได้ แล้วเราก็คีปแบ็กกลับมาธรรมชาติ ปลูกต้นไม้ในใจก็ยังดี
หลังจากจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิติ ในค่ำคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 แล้ว นักแสดงและทีมงานได้เดินทางไปชมทะเลหมอกที่เขาพะเนินทุ่ง อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี โดยการสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จังหวัดเพชรบุรี เพลาเพลิน The Journey Camping Market และฟูจิฟิล์ม เพื่อดื่มด่ำความงดงาม อันแสนมหัศจรรย์ของธรรมชาติร่วมกัน และเก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งาน เพื่อช่วยกันสร้างความอุดมสมบูรณ์ กลับคืนสู่ธรรมชาติกันต่อไปค่ะ
ยุค 90 พอเห็นหมอกแล้วต้องพูดว่าอะไรครับ หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้นะครับ Oh, yeah.